ตอนนี้บอกเลยกระบะนะ เมื่อก่อน สี่ห้าแสน วันนี้เอาไป สามแสนนะครับ บางคัน สองแสนนะ บางคันแสนกว่าบาท มา ไปดูต่อ Ford Ranger นะ สี่ประตูนะครับ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า นะ ไมล์หลักหมื่นนะครับ ไมล์ไม่ใช่เยอะนะ ล้อแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ คันสุดท้ายแล้วนะ ในร้านนะ สามแสนกว่าบาทไม่ถึง สี่แสนมาเอาไปได้เลยนะครับ ภายในเป็น สี่ ประตูนะ ลองดู เอ็ม จี นะครับ Extender นะ กระบะ สี่ ประตู ยกสูงออโต้ ราคา สามแสนกว่าบาทเหมือนกัน ใครไม่ซื้อก็บ้าแล้ว Mitsubishi Triton ปี ยี่สิบ นะ แคปตัวสูงเลย เกียร์ออโต้นะครับ สามแสนใครเอาเอาไปเลยนะครับ สามแสนไม่ถึง สี่แสน สามแสนสอง สามแสนสาม สามแสนสี่มา เอาไป มีอยู่ สองคันนะครับ สีส้ม สี น้ำตาลสีเทามาเลือกเอาไมล์เยอะไมล์น้อยนะครับ เลือกเอาแต่ไมล์ไม่ถึงแสนสภาพดีมาดูเชฟโรเลตนะแสนกว่าบาทนะครับ รถโคตรหล่อนะ เครื่องเสียงจัดเต็มนะครับ แสนกว่าบาทปี สิบสอง นะครับล้อแม็กยางใหม่ เหมือนเดิมครับ จัดเต็มราคาเติมปกติ สามแสนตอนนี้นี่แคปเปิดได้ จะซื้อรถอะไรครับ เครื่องเสียงแคปเปิดได้ แสนกว่าบาท นี่หาโคตรยากสามแสนกว่าบาทได้ Isuzu D-Max เกียร์ออโต้นะ ตัวนี้ปี สองพันเจ็ด สองพันเจ็ด ปูมันนะครับ ขายอยู่แสนสองแสนสามดูเลย พร้อมใช้นะครับ นะปูดีแม็กนะแคปออโต้ตัวเตี้ยนะครับ เปิดไม่ได้นะแคป สวัสดีครับ ผมอินดี้ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้นะครับ สิ้นปีแล้วนะครับ อยากจะให้ลูกค้านะครับ ได้รถเอาไปใช้นะ ในราคาสุดพิเศษนะ รถคันเป็นแสนนะครับ ราคารถนะ ผมจะดูให้เอาที่มันผ่อนถูกๆนะครับ ราคาไม่เกิน สามแสนบาทนะครับ ถ้ามันเกิน สามแสนบาทเนี่ยมันจะผ่อนเยอะกว่า เราเอารถถูกๆแต่ได้ปีใหม่ๆ ไม่น้อยๆ สภาพดีๆนะครับ คัดล็อตสุดท้ายแล้วนะ สิ้นปีแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สามแสนเนี่ยได้รถอะไรบ้างนะครับ มา ไปเลยอ้าวอย่างนี้ Suzuki Carry ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไมล์หลักพันนะ หน้าตาหล่อๆ รถใหม่ สี่แสน รถเก่าไปเลยครับ แสนกว่าบาทนะ ไม่เกิน สองแสนนะครับ หาไปนะครับ เอาไปทำมาหากินใช้งานนะครับ เป็น food truck เอาไปตกแต่ง เอาไปขนของเล็กๆน้อยๆใช้งานนะครับ ประหยัดนะ เครื่องพันห้าเบนซิน รถอยู่ใน warranty ศูนย์ซื้อไปใช้ได้เลยนะครับ นี่นะหนึ่งคัน สามแสนไม่ถึงนะครับ นี่ครับ นี่ Ford Ranger นะสี่ประตูนะครับ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า นะ ไมล์หลักหมื่นนะครับ ไมล์ไม่ใช่เยอะนะล้อแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ คันสุดท้ายแล้วนะ ในร้านนะสามแสนกว่าบาทไม่ถึง สี่แสนมาเอาไปได้เลยนะครับ ภายในเป็นสี่ประตูนะ ลองดู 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 เบาะหนังมีจอกล้องถอยเรียบร้อยนะครับ มาหล่อๆแบบนี้เลยเนี่ย กระจกตัดแสงนะครับ ไมล์น้อยมากๆ บอกก่อนเลย หาอยู่นะครับ Ranger นะ มาคันนี้จบแล้วจบเลยนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ มาต่อกันนะครับ นี่เลยเลโว นะครับกระบะนะ จิ้มเลยแคปทุกตัวตอนนี้นะไม่ถึงสี่แสนนะสามแสนกว่าบาทมารับไปนะครับสามแสนกว่าบาทไม่หลักหมื่นนะไม่ถึงแสนสามแสนกว่าบาทนะครับอ้าวนี่ เอ็ม จี นะครับ Extender นะกระบะสี่ประตูยกสูงออโต้ราคาสามแสนกว่าบาทเหมือนกันใครไม่ซื้อก็บ้าแล้วบอกเลยรถใหม่ปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับราคาเลขสามไม่ถึงเลขสี่ผ่อนห้าหกพันจบแล้วจบเลยนะครับหารถไม่ได้แล้วอ้าวนี่อีกคันหนึ่ง Mitsubishi Triton ปียี่สิบนะแคปตัวสูงเลยเกียร์ออโต้นะครับสามแสนใครเอาเอาไปเลยนะครับสามแสนไม่ถึงสี่แสน สามแสนสอง สามแสนสาม สามแสนสี่มาเอาไปมีอยู่สองคันนะครับสีส้มสี น้ำตาลสีเทามาเลือกเอาไมล์เยอะไมล์น้อยนะครับเลือกเอาแต่ไมล์ไม่ถึงแสนสภาพดี นะครับมาต่อ นะครับเรามาดูเชฟโรเลตนะแสนกว่าบาทนะครับรถโคตรหล่อนะเครื่องเสียงจัดเต็มนะครับแสนกว่าบาทปีสิบสองนะครับล้อแม็กยางใหม่ เหมือนเดิมครับจัดเต็มราคาเติมปกติสามแสนตอนนี้นี่แคปเปิดได้จะซื้อรถอะไรครับเครื่องเสียงแคปเปิดได้ แสนกว่าบาทนี่ตัวท็อปนะ แอล ที พวงมาลัย multifunction มีจอเห็นไหมครับบนล่างเรียบร้อยแสนกว่าบาทมาเอาไปเลยหมดแล้วหมดเลยไม่ต้องหาแล้ว นะครับกระบะไปต่อ ดีแม็กนะ แคปนะครับ ราคานะสามแสนกว่าบาทมาเอาไปปียี่สิบเอ็ดยี่สิบสองดูได้เลย สามแสนกว่าบาทนะครับอ้าวตัวนี้อะไรตัวนี้สี่ประตูราคาเกินอ้าวแคปนะสามแสนกว่าบาทมาดูเอานะครับแคปนะแบบนี้ทรงแบบนี้สามแสนกว่าบาท ไปดูเลยครับนะนี่ สามแสนกว่าบาท ดูเลย นะครับตัวสูงนะท็อปออโต้ นะนี่ ดีแม็กนะครับปียี่สิบนะ เออสามแสนกว่าบาทเดี๋ยวหาว่าไม่มีขายนะครับรถมีนะนี่ตัวนี้สี่ประตูนะโฟวินด้วยเอาไปใช้ในไร่ในสวนสามแสนกว่าบาทไม่ถึงสี่แสนโคตรสวย ดูเลยเครื่องสามพันตัวท็อป เอาไปภายในเป็นยังไงมาดู นี่ภายในเกียร์ four wheel จอกล้องถอยพร้อมครบนะครับยางใหม่กิ๊บกิ๊บ นี่ยางเพิ่งใส่มาเลยนะ เอ ที All Terrain นะล้อแม็กเดิมโรงงานแม็กไลเนอร์ดีแม็กอยู่ครบนะครับแหลกหลังคาเดิมอยู่ครบสามแสนกว่าบาทไม่ซื้อแล้วแต่ครับรอปีหน้านะไม่รู้เมื่อไหร่จะมีอีกนะครับวันนี้นะสามแสนกว่าบาทนะครับดูเอาเลยนะครับนี่สุดยอดนะครับ เครื่องเดียวกับ Isuzu นะตัวสูงยกสูงทุกอย่างหล่อเหมือนกัน Isuzu ซื้อห้าแสนครับตัวนี้ครับสามแสนกว่าบาทไป จบแล้วไม่ต้องถามหานะครับสามแสนกว่าบาท หมดแล้วหมดเลยนะครับ วิ่งหลักพันไม่หลักร้อยนะครับลองดูได้เลยนะ สภาพนี้นะครับสามแสนกว่าบาทใครสนใจคันไหนแคปหน้าจอถามมานะครับภายในปีนี้หมดแล้วหมดเลยนะอ่ะนี่ก็แคปสามแสนกว่าบาทนะครับ นี่นะครับยีราฟแคระนะ ตัวสูงทำตัวเตี้ยเกียร์ออโต้หล่อเรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรนะครับอันนี้ให้ไปเลยสามแสนกลางๆนะครับหน้าตาหล่อแบบนี้ราคาสามแสนกลางๆนะครับเอาไปเลยนะอ้าวมาตัวนี้ครับอีกตัวหนึ่งหน้าใหม่ปัจจุบันนะเหมือนกันเลยนะครับกับตัวสูงเมื่อกี้นี้แต่ถูกกว่าเยอะตัวนี้สามแสนต้นๆไปนะครับไม่ต้องเยอะนะครับรอเลยเป็น ดีแม็ก ไม่ต้องไปซื้อแพงนะ อ่ะเลโวเหมือนกันง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนไปเลยครับสามแสนกว่าบาทนะครับไป ต่อเลยครับต่อเลย มานี่ เอ็ม จี นะสี่ประตูออโต้ทุกตัวนะสามแสนกว่าบาทมองให้หมดอยากได้ตัวไหนเดินมานะครับสามแสนกว่าบาท มา เดินรอบเลยเดินรอบนี่ สามแสนกว่าบาท ดูเลยนะไม่หลักพันไม่หลักหมื่นมาเลือกเอานะครับสามแสนกว่าบาท นะใครบอกไม่มีนะกระบะนะราคานี้เยอะแยะนะครับตอนนี้นี่ ฟู้ดทัคเฉพาะไอ้ฟู้ดทัคบ้านี่แสนกว่าบาท แต่นี่ขายทั้งอันคันทั้งรถเอาไปสองแสนนะครับราคาสองแสนนะได้ครบพร้อมทำงานนะครับไปออกมอไซค์พ่วงข้างเกินสองแสนไอ้นี่ทำตู้กับข้าวได้เลยมีปลั๊กไฟมีอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวมาเปิดให้ดู นี่สองเข้าไปนี่เดินไปเดินปลั๊กเดินต่อทีวีได้เลยใช้ได้เลยนะนี่เดิมเป็นอะไรเฮียโจ้ปอโทนี่ข้าวมันไก่เอาไปใช้ต่อได้เลยครับนะเราขายหมูแดงก็ได้นะ ไป ต่อเลยครับต่อเลยมามาเลยครับกระบะนะนี่เลยตู้เย็นนะครับหน้าใหม่ดีแม็กสามแสนกว่าบาทมาเอาไปนะครับหัวเดียวนะตู้เย็นใส่เรียบร้อยเลยคอกเพลาลอยนะครับ ตัวนี้ใส่เอ่อเขาเรียกว่ากระทะผ่าเรียบร้อยนะครับอันนี้คอกเพลาลอยนะครับทั้งหมดพวกนี้สามแสนกว่าบาทนะครับสามแสนกว่าบาทรับประกันได้เลยนี่เครื่อง สองจุดแปด นะอันนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับเน้นประหยัด อันนี้เน้นแรงขนของเยอะนะครับมีข้อให้เรียบร้อยมีล้อแม็กแต่งให้เรียบร้อยนะครับอ้าว อันนี้นะครับ ได้เป็นเลโวเลยครับนะหัวเดียวนะครับนะมาดูมาดู เลโวหัวเดียวนะ นะ มาเลย นะครับใหม่ๆนะใหม่น้อยๆสภาพดีๆเป็นข้อเพลาลอยนะครับมีเรียบร้อยมาแล้วนะสามแสนกว่าบาทเหมือนกันครับ สามแสนต้นๆนะ คันนี้หมดแล้วหมดเลยไม่มีเหลือแล้ว นะครับตอนนี้บอกเลยกระบะนะเมื่อก่อนสี่ห้าแสนวันนี้เอาไปสามแสนนะครับบางคันสองแสนนะบางคันแสนกว่าบาทมา ไปดูต่อ นี่เลย เห็นไหมอะไรเนี่ยเลโวตัวสูงนะ ตอนนี้นะครับไมล์ก็ไม่เยอะนะครับ สำหรับใครนะหาอยู่นะตัวสูงนี่นะราคาตัวนี้พิเศษสุดๆนะครับคันอื่นสี่แสนกว่าห้าแสนกว่าเอาไปเลยคันนี้นะเกียร์ธรรมดานะครับ อ่ะภายในสวยเลยนะครับจอเนี่ยเรียบร้อยเลยสวยกิ๊บนะครับดูเลยรถยังไม่ล้างไม่อะไรนะครับไม่ถึงสี่แสน เฉพาะปีนี้นะครับขายแล้วขายเลยหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่ถึงสี่แสน นะแม็กไลเนอร์อะไรพร้อมเลยนะครับไปต่อเลยครับ มาครับ D-Max ครับ หน้าใหม่เหมือนกันครับ ตัวท็อปออฟเต็มอีกครับนะมาอีกคันแล้วนี่ ใหม่ๆมายังไม่ล้างเลยสภาพโคตรสกปรกนะครับแต่รถสภาพดีสวยนะครับไม่น้อยนะคันนี้ปกติเห็นที่อื่นห้าแสนอันนี้เอาไปนะครับเกียร์ออโต้ด้วย สามแสนกว่าบาท นะสามแสนกว่าบาท ซื้อไปซื้อแล้วแต่ท่านแล้วครับสามเก้าเก้าสี่แสนมาดูไปนะครับ นะรอรอเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่ต้องถามหาแล้วนะไปซื้ออีกทีไม่รู้จะซื้อได้ราคานี้เปล่านะ นะครับราคาถูกๆนะมาเลยนี่ ตอนอยู่หนึ่งคันนี่ก็สามแสนกว่าบาทเพิ่งมายังไม่ได้จอดนะครับนะอ่าไม่มีที่จอดแล้วนั่นหลักหมื่นนะครับอ่าทาทาซูเปอร์เอทนะครับเอาไปใช้งานเครื่องดีเซลนะครับ พันสี่ร้อยซีซีวิ่งง่ายๆนะครับกระบะเปิดข้างมาดู รถราคาแสนต้นๆนะครับ มาลดหลักหมื่นนะครับลองดูนะครับนะสภาพพร้อมใช้งานนะนี่ดูสิใช้ได้เลยนะตากผ้าได้เลยนะครับ อ่ะ ทุกคันนะครับขับได้วิ่งได้ปกตินะครับแอร์เย็นหนาวนะครับไม่มีปัญหานะไปต่อเลยครับมาครับกระบะสี่คันสุดท้ายหมดแล้วไม่เหลือแล้วนะครับนี่เลยหัวเดียว All New D-Max นะครับ นะเกียร์ออโต้นะคันนี้ใครหาอยู่รีบๆมานะครับสามแสนกว่าบาทนะครับหาโคตรยากสามแสนกว่าบาทได้ Isuzu D-Max เกียร์ออโต้นะนี่นี่ปู่มันนะครับ D-Max เหมือนกันเกียร์ออโต้ปู่มันปีสองพันเจ็ดไอ้นั่นปียี่สิบนะตัวนี้ปีสองพันเจ็ด สองพันเจ็ดปู่มันนะครับขายอยู่แสนสองแสนสามดูเลยพร้อมใช้นะครับ นะ ปู่ D-Max นะแคปออโต้ตัวเตี้ยนะครับเปิดไม่ได้นะแคปเป็นรุ่นโครงสร้างแข็งแรงอ้าวนี่ครับทาทาซีนอนแคปเปิดได้นะครับราคาแสนต้นๆดูได้เลยนะครับเอารถดีเซลไปทำมาหากินขนของบรรทุกหนักได้เลยนะครับมีอยู่สองคันแสนต้นๆทั้งคู่นะครับใช้แล้วหมดแล้วไม่ต้องถามหามาดูคันสุดท้ายซ่อนไว้ นี่ครับ เชฟโรเลตโคโลราโดสี่ประตูออโต้ สามแสนกว่าบาทนะเปิดดูเลย รถโคตรหล่อนี่เปิดมาปั๊บกระจกรถลงเองเลย เห็นไหมตัวท็อป ออปชั่นเต็มๆเบาะนะหนังเรียบร้อยมาจากโรงงานนะครับ พวงมาลัย multifunction มีเตือนกันชนด้านหน้ามี cruise control นะครับมีการลื่นไถลมีแอร์ออโต้แยกซ้ายขวานะครับมีเตือนออกนอกเลนมีตัดแสงอัตโนมัติมีทุกอย่างยกเว้นเจ้าของนะครับสามแสนกว่าบาท คันสุดท้ายหมดแล้ว ขอบคุณครับ